มาซ้อนนิ้วมาซ้อนแมงละง่ำครับ
ป๊าดเต็มเลยตัวนี้ครับผมเบิ่งนี่ครับพี่น้องครับผมโอ้โหหลายครับบักคักเลยครับผม
คือสีสันน่ากินแท้มันไอ้ตูตามลงไป
หอมบ่เฒ่า
จะแซ่บแต่พี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินแกงเหนียวเสื้อหน่อไม้ส้มมานี่
โอ้ย
อุ้ยหอมห่วยหอมหน่อไม้ส้ม
โอ้แม่งหยีพาดครับพี่น้องเอ้ยครับ
พ่อแม่เก็บ ของสอนพี่น้องเอ้ย
มองหาอยู่หากิน โอ้นี่ยายชื่อระบาด
สวัสดี
สวัสดีครับพี่น้อง พ่อน้อยมาซ้อนนิ้วมาซ้อนแมงละง่ำครับ
ได้อยู่บ่ครับพ่อครับ
ได้ดิดูเลย เดี๋ยวเราคือเบิ่งเด้อมันซนอยู่ป่าหญ้าละ อยู่เดี๋ยวนี้ละ
คือมีเก็บอ่อนนะเฒ่า
ซนอยู่ขี้เยอะพอพิษ
เก็บก่อนเก่าออกก่อนเก่าขี้เหงื่อออก
มัน
มันละไต
นี่ละละปีเอาคานี่เลยเด้
บ่
ใช่ครับพ่อ
นี่ตัวนึงลูก
โอ้
พี่น้องแมงละงำ
ตัวมันอ่อนๆอยู่
แมงละงำ ป๊าด
นี่เด้
เต็มเลยตัวนี้ครับผมเบิ่งนี่ครับพี่น้องครับผม
นี่นะพี่น้องโตเป็นอันนี้ละ
โอ้
เฮาสิไปแกงใส่หน่อไม้ส้มเด้
คือ กับมีทื่อบ้านละหลายดอกครับบ้านละ3ตัว4ตัว5ตัวแล้วแต่มองครับ
ป๊าด
ไปฮะเว้ย
โอ้พี่บอก
โอ้นี่เด้ครับพ่อครับตัวนี้
นั่นน่ะ
โอ้พี่น้อง
มันไปสนอยู่นั่นน่ะ
อยู่ทางก้นมันตัวนี้เนี่ยนะโอ้ยงามแต่ว่าเอาไม่ใหญ่
สิบ่ได้โทรเอิ้นรายการนั่น อัน <laughs> เพิ่นมาถ่ายบ่เนาะครับ
มาสอนนำพ่อน้อยเด้อ
พอดีอั่นมีรายการโทรทัศน์ ตามอำเภอจานครับผมเพิ่นติดต่อมาหาพ่อน้อยซอยเดิมครับ เพิ่นอยากได้แบบ คลิปแบบสอนเหนียวครับผม
สอนแมว
<laughs> แต่ผมก็เลยปฏิเสธเพิ่นไปเพราะว่าบ่มั่นใจว่ามันสิมีครับผม
ห้ามมีถือยานลักอายพี่น้อง
มันก็ถืออยู่ได้เท่ามื้อนี้น่ะ
<laughs>
ก็ถือบ้านละ3-4ตัวเห็นนะพี่น้องแต่ก็ใส่เอาหลายบาทครับเนี่ย
นั่นน่ะ แต่ว่าก็งามๆเด้
ซอดมาเป็นคือ100 บาทแล้วล่ะนี่ นี่ใช่ได้อยู่ดิ
โอ้บาทเดียวเลยบ่ครับพ่อ
หาได้ตัวเดียวนึงดอกนี่
อ๋อ
เฮาก็ตุยๆ
ตัวงามงามเลยพี่น้อง
มันจะตัวใหญ่ๆ
นะ
มันอ่อนมันเขียว
แมงละงำ แมงเนียว มีแต่เบอร์ไหมนะมันได้บ่ลูก บ่ได้อยู่นี่เลย
<laughs> โอ้
อันนี้สองตัวพุ่น
สองตัวนั่น
นั่นน่ะ
นะพี่น้อง นี่ก็แมงละงำเด้
อ๋อนั่นน่ะ
เก็บเล็กผสมน้อยครับ เอามองป่านี่ลองเหมือนกันนะมันอยู่ในป่านี่เนาะ ตึ๊บ
ลากลาก
ได้แต่หวก โอ้แมงละงำก็ได้ตัวนึง
<laughs> หวก หวกนี่ยังครับพ่อหวก
หมกเขียดหน่อยนะลูกนี่นี่มันแสบนั่นน่ะ
นี่หวกเขียดน้อย
นั่นน่ะ เราก็ไปอ้อมไปแกงผสมกันนั่นน่ะ
พี่น้อง
อืม
ของอยู่ของกิน ว่างหน้าแรงเก็บเห็ดเพาะครับมองนี่
<laughs>
ตกมาหน้าฝนมาซ่อนแมงละงำครับพี่น้องแล้วมีพ่อได้อ้อมอยู่บ่เอาอีกจังไหมพ่อได้อ้อมเนาะ น่าถือคู่บาทเลย กำลังไต่
สองตัวสามตัว
สาม สี่โตตัว
นี่ละการหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง มีได้เพลือมากมายดอกก็หาไปซะนี่แหละครับ
ป๊า ดโถ
หาพอได้อยู่ได้กิน
โอ้โหหลายครับบักคักเลยครับผม
แซ่บเลย หลายบ่ลูก
คันแม่นไปซื้อเพิ่นนี่ประมาณเกือบ200-300เลยบ่ครับแม่นี่
แม่นลูก50 บาทเพิ่นยกเพิ่นก็สอนยากคือเฮานี่ล่ะ
<laughs> ครับผมเพิ่นก็ได้ทีละ2-3ตัว บาทละตัวสองตัวไปเนาะครับเนาะ
นัดนี้ได้บ่เนาะ โอ้เบอร์ย่างเบอร์ย่าง
โอ้โห
เบอร์ย่างเฮาหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งกัน ได้จักตัวบ่รอบนี้
ตาละได้ ดี
อันนี้ละตัวนึงละ นี่เสือก่อนเดี๋ยวก่อนเด้อมาปีนขึ้นมาอันนี้รถเนาะ ตัวเลิศเห็นก็จะเอาพี่น้อง ได้บ่ใหญ่ มีบ่
ได้แต่บักหอย ได้ตัวหนึ่ง
ว้า ขอโซ่ให้พี่น้องมาอีกจักบาทก่อนก่อนละขึ้น
นี่
ห่วยคือมีถือใหญ่ นี่เด้ได้อยู่สองตัว สองสามหมดได้ใหญ่
โอ้
โอ
สี่
สาม้ตัวเดินสามสี่ตัวเดินนั่นน่ะ นั่นน่ะ
มันอยู่เป็นมองอยู่ได้พี่น้องเลยมันก็มีอยู่ทั่วไปก็ดอกตัวน้อยปล่อยลงมันใหญ่ก้อนใหญ่
เป็นขอบ
ถ้าเอามือนะ
มันก็ตัวอ้วนๆมั้งเนี่ย
จะได้นัดนี่
พ่อน้อยว่าสิขึ้นครับพี่น้องครับผม <laughs> กำลังติดลมครับ เอาต่อครับผม
มาเก็บอยู่หนทางพี่ละใหญ่มานี่ สิเหลือละ มันไปสิเหลือละใหญ่
อันนี้
ตาลายแล้วละไม่เห็นละ มีแต่ตัวใหญ่อยู่ดิ
เดี๋ยวเขาละ
3-4 ตัวไปละ
นี่เด้
นั่นบอกโอ้นั่นนั่นนั่นออกมาละ นั่นดิมันลบในลบในพี่น้องอันนี้ทางลุ่มเห็นบ่ พูดอ่ะ
น่ะโอ้
นั่นน่ะ
โอ้หาตัว คันแม่นถอนอีกก็ได้อีก
โอ้ย
เคเด้อ
เนาะครับเนาะป๊าดเบิ่งนะครับ
ซ้อนอีกก็ได้อีกแล้วลูก
พี่น้องเบิ่งนะครับผม
พอน้อยเมื่อแล้วมัน
พอได้กินแล้วล่ะพี่น้องเอาซ้ำนี้ล่ะครับมื้อนี้พอได้
หลายคัก
มันรุ่นยังเอาไหม
แกงเสื้อหน่อไม้ส้ม
โอ้แกงหน่อไม้ใส่หน่อไม้ส้มบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูกเสื้อน้ำอุจุสดฮ้อนๆตอน
ตอนเที่ยง
นี่
เช้งพี่น้อง
<laughs> ได้มาแล้วก็ต้องมาเลือกออกก่อนครับพี่น้องครับผม ปื๊ดแยกออกมาแต่แมงเหนียวแมงระง่ำเน้นๆครับพี่น้องมื้อนี้ครับ
แยกออกจากแมงเหนียวซะก่อน
ป๊าดแมงอีดก็มีตัวนี้ครับแม่ครับ
มีเด้ได้หลายอยู่เด้อลูกแมงเอ็ด
หนึ่งตัว โอ้ย
ทำไมสิ ก็สิบีบอัน
หวกบ่ครับแม่
เขียดหน่อยเด้แมงเหนียวอีด
นี่ครับฮอดยามสิเฮ็ดกินแล้วครับผม
อ้อมเสิร์ตตอนเที่ยงนี่แหละครับพี่น้องนี่นะ เอาเสิร์ตตู้เย็นไว้ เดี๋ยวอ้อมน้อยนึงอยู่เด้พี่น้องเอ้ยพอดีแล้วครับเที่ยงอ๋อมีแม่นอ้อมไหมแกงเสิร์ตไม่ส้มพี่ละ
มาเว้า
โอ้ยว่าผิดขอโทษหลายๆได้ปางเอ็ดไว้
เอาอ่อน
โอ้คือมีเช็ดกระโปรงในใจ
อ้าว มัดลงที่
<laughs> เดี๋ยวเราซ้อนเธอใหม่ดอกใส่
เฮาสิใส่ลงไป ตั้งแต่แรกเลยเนาะครับเนี่ย
แม่นลูก ใส่ลงไปแล้วก็ปรุง
มีได้หลายขั้นตอน
เฮ็ดง่ายสอนง่ายได้ง่ายเนาะอันนี้
ไม่
เอ้า
<laughs> คือว่าดีเด้อ สอบแล้วได้เจ็บแอวหมดพี่น้องเลย
อย่าเว้า พ่อน้อยมักเผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
บักพริกสี่หน่วยครับผม
ไปดิน เหลืออันนี้วะ อะโหลอะโหลตาน้อย
นี่ ผงนัว
ของแซ่บอยู่หม้องนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกเปลี่ยนกระปุกแล้วเด้ครับ
ใส่กระปุกใหญ่พี่น้องบัดทีนี้
กระปุกหน่อย
กระปุกน้อยมันหมดไว
<laughs> แนว เฮ็ดแนวกินกันทุกคาบเนาะครับผม
แม่น
แป๊บเดียวก็หมดแล้วครับ
ใส่แต่อันปลาแดกกับผงชูรสเด้อลูก
อ๋อน้ำ
เพราะว่าหน่อไม้ส้มเรามันก็สิเค็มอยู่แล้วเด้
เกลือ อ๋อใส่สองอย่างส่ำนี้เลยเนาะครับเนี่ย
แม่น
ข้างเตาครับผมบัดทีนี้
มื้อนี้อาศัยอูน้อยมื้อนี้
ฟ้าบ
ข้างใส่เตาไว้เลยพี่น้อง
ทานกำลังได้ทีเลยครับผม
แม่น
หลายคักอีหลีเลยครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับ อันหน่อไม้นี่เป็นพันธุ์หยังนี่ครับแม่ครับ
หน่อไม้เลี้ยงอยู่นาเรานั่นเด้ลูก
อ๋อ
แม่เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ต้องจัดหลายๆเลยครับแม่ครับเพราะว่าพ่อมักกินหน่อไม้ครับ จัดแบบเต็มที่เลยครับแม่ครับ
พ่อน้อยนั่นคักดอก
<laughs>
เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็เฮ็ดบ่เป็น
หน่อไม้ส้มสต๊อกครับผม หน่อไม้ส้มนี่เฮาหมักใส่กับหยังนี่ครับแม่ครับ
ใส่แต่เกลือเด้อลูก
อ๋อ
บัดทีนี้เราก็สิเอามาล้างจักหน่อย
ล้างจักหนึ่งน้ำครับ
แม่น คันล้างหลายพ่อน้อยก็ร้าย
<laughs> กลิ่นมันสิหายไปโพดเนาะครับ
แม่น
ยังเด็กครับเพื่อน
บรรยากาศลมหนาวมาแล้วเนาะครับเนาะ
คุณเหลมาส่งมาสั่งคุณแบม
เบิ่งนะครับพี่น้อง
คุณเหลจะไปเมืองกรุงละ
ลมเย็นสวยๆครับผม
เริ่มหนาวแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ยังมาเช้ามาแล้วโอ้เป็นโฮมเดเซอร์เสื้อแหนยาวแล้ว
หล่อคือตาสมจิต
หนาวเนาะ
เอ็ดเสลอ
อีกประมาณ2-3มื้ออันนี้ก็เริ่มบกแล้วแม่นบ่นี่ครับพ่อครับ
แม่นเลย น้ำสิบกแล้วเด้
น้ำ
โอ้น้องนี่ปะ
แม่นครับพ่อครับ
ประมาณ 3-4 มื้อไป แล้วพอดีซ้อนจบเลยล่ะ
อืม ครับ
ปอเอาปอเอาเนาะเฮา
จวดเอาจวดเอาเลยล่ะซ้อนมาก้อยบัด
ผู้ใดมาทันก็ทันล่ะบัดนี้
ได้พูน ดูซ้อนหมดแล้วผู้มือมีจะคือเก่าแล้วพี่น้องเลย
ดูแต่เฮายังดูเนาะ
มีตาสุกิตนะ
มียายสมจิตกับพ่อน้อยครับผมที่ลงไปสอนอยู่
โซ่
คำยายสม
หม้องนี้ครับ อ๋อกับยายสม
นี่
โซเฟอร์ซ้อนกับ ส่งมีทันดุกันเลย ยังค้านอยู่ประมาณนี้แหละ เปิดฝาหม้อเถอะ
คน
คือสีสันน่ากินแท้เหมือน มันได้ลูกกบลูกเขียดเสือนำเนาะลูกเขียดลูกกบมีได้ดอก แล้วเป็นสีอำทำจังหน่อยเบ้
ลูกเขียดหน่อยเด่น
ยครับ ไอ้ตูตามลงไป
เอาก็เฮาอัน
เติมฟดก่อนเนาะ
แม่น
เกือบพามสูตรกันเลย
โอ้ผักอีตูข่อยสิบ่ดับบ่เนาะจะมาเอาคักเอาแน่เนาะ
มันคือว่าแกงเสือผักอีตูหลายๆมันจังแซ่บก็เลยเก็บมาให้หลาย
หอมบ่เท่า
นี่แหละมันยังคัก สมน้ำสมเนื้อนะ
ไปเอาจองมาซิมเท่าไปไปเอาซ้อนมาซิม
เป็นแต่แซ่บแต่พี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินแกงเหนียวเสื้อหน่อไม้ส้มมื้อนี้แกงแมงละงำเสื้อหน่อไม้ส้มครับพี่น้อง จักก็เลยเป็นหน่อไม้ส้มจักเลยเป็นแมงเหนียวสูสีเดียวแล้วเนาะ
อันเด้พุ่นน่ะอันน่ะ
เดี๋ยวเนาะตัวเหนียวก็ได้เอา มาพี่น้องบาทนี่ เทเสือถ้วยเสือสามแล้วนี่
โอ้ย
โอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยหอมห้วยห้วยหอมหน่อไม้ส้ม
ปกติแบบนี้สิเป็นตอนะครับเนาะแต่ที่นี่เป็นแมงเหนียวครับผม
ตะเก้ากับแกงต่อ
เอ้ย
มันแซ่บสิพาสอนอีก
โอ้ยมันแซ่บอยู่แล้ว มาเด้อครับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินแกงเหนียวเสื้อหน่อไม้ส้มครับแกงแมงละงำครับทั้งแมงอีดพร้อมเด้แมงอีดก็ได้ครับพี่น้อง
โอ้ยหอมห่วยๆหอมหน่อไม้
น้อยเอาลูกโดดบ่
ตำแตะอยู่ว่ายายมาคิด
เออ บีบไปซั่นละ
<laughs> โดดซักครับผม โอ้แม่งหยีดพลาดครับพี่น้องเอ้ยคำนี้
มาพี่น้อง
กินละมันแซ่บมื้ออื่นเฮาสอนอีก
ห่วย
ตื่นแต่ตี 4ข้างมาเขาไว้แล้วก็จัดการเลย
แซ่บอยู่แล้วยาย
อืม
เอาเข้าเสือเท้า
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับจ้างคักเลย นี่พี่น้อง โอ้ย
เอาอันนั้นแหละเขาอีตัว
โอ้แมงอีด
ว่ากี่ตู้ดีครับผม
แมงอีดก็ได้เด้อพี่น้อง
โอ้แม่งอีน้ำหอมครับผม
แน่ย่อยย่อยย่ำย่อย
โอ้โห
แล้วก็อีตัวแห้งแสบอ่ะ
สุดยอดครับผม
ไอ้เอาจากถ้วยหน่อยป่ะไส้
อย่ายั่วอย่ายั่ว
แม่ปังเริ่ม
พอหน่อยก็เอาดีจ้ะ
อืม
แซ่บอีหลีตัวนี้แกงใส่น้ำมันส้มเนาะ
โอ้ยมีได้เว้าดินเลย มันมี
แซ่บพี่น้อง
ความส้มความหอมความนัวครับพี่น้อง
มันเป็นไปลอยเนาะ
มาครับพี่น้อง
แค่ได้ผงที่เราจะปลาแดกได้เถอะ
ใส่สองอย่าง
ทั้งสองอย่างไม่ปรุง
โอ
เกลือ
อย่างไร้เลย
คือดีตัว
ครับน้ำปลาแม่ว่าได้ใส่
มาเถอะบักลา เดี๋ยวแม่จะไปหานะลูก
สิไปสารคามบ่ครับแม่
รอแม่อยู่ที่นั่นแหละ บ่มาไหมล่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เขาก็ไปหาเอา
มันนำสี่ออกระบบปัน
เขาก็ย่านตอนนี้ย่านน้ำที่ถ่วมเลยว่ากลับไป คันเมาลูกมันสิหัวเด้
ทางนี้ก็มกปลาเค็งน้อยครับพี่น้อง
แซ่บเยอะ กินมัดโต
เค็งน้อยกินได้หมดตัว
น้ำมันน้อยอยู่
เวลาสดมาส้มไปลอยหอมๆ ยำแมงละงำแสะตับโลบันโอ้ยครับ
น้อยบอกหอยครับ
หอยเซอรี่น้อย
ตัวหน่อยมันหลายคักเนาะ นับนับนับ ตัวหนึ่ง
3-4 มื้อก็ใหญ่เด้ที่เราเห็นไอ้น้อยนะ
ใหญ่ขึ้นไปก็ไปเป็นแมงปอแม่นบ่ครับ
นั่นเลย
แม่นโล
ไปเป็นแมงปอแล้วไปกินบ่ได้เนาะครับเนาะ
ไม่กินได้คือเดียวเด้
มันไม่หมองกิน
แม่นบ่ครับ
แม่นแต่ก่อนพ่อเคย นั่นอยู่ไปจับมันจับน้ำไม้น้ำปอนะ
เอาไปแกะปอนบ่เฒ่า
แล้วก็ ย่องไปจับก้นปั๊บมากับปิดปีกยำกิน สดๆนี่ละ
เจ้าก็ได้เนาะ แต่ว่าตัวใหญ่ตัวเขียว
ได้เกลือก็จำเกลือจังหน่อยมาแซ่บ มันมีเบอร์เด้แมลงพวกนี้ กินได้ พอน้องไอดินเราไปไทยสวนบ่
เหมือนแน่ว่า
เท่แท้ ไปถ่ายทางไหนบ่ อ้ายเพิ่นก็บ๊ายบายเดี๋ยวเห็นข่อยปิดบักเทือดินแม่เฒ่าเลิกโรงเรียนนะ
พี่ออมไปเรียน
ก็สิใจดีใจงามอยู่ดอกคือเบิ่งทรง ก็เรียนแล้วเด้มื้อนี้
อกปลาเข็งน้อยปลาข้อน้อยยามนี้พี่น้องแซ่บดีเด้อ
มัน จักหน่อยเราก็ปลูกบัวบ่เป็นหน่วยบ่เฒ่า
เป็นอยู่ไม่ได้ปิดเอา
บ่หัวจ้าบ่
แม่น เป็นแล่นเอาในสวนยางเพิ่น โอ้สดผับเจ็ดผับแปดเอารถพี่น้อง
มันมันเนาะ มันมันดี มาเด้อทีมงานอีสานบ้านดงน้อย มากินแกง
คันมีทันแห้งก่อนโซแม่ตูว่ามาซ้อนนะ
แม่ตูแล้วเขาเอาดีอยู่เด้ครับ ประเภทตอนครับกับแม่มวน
แม่ม่วนสอนน้ำขางคันแท้ ได้เฉย
กับเบาปุ้ยกับ สาวปุ้ยเพิ่นเนาะซ้อนดี ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์มาตลอดครับผม อยู่ดีมีแห้งทุกคนนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
แกงหน่อไม้ส้มเสื้อแมงละงำครับมื้อนี้อย่างแซ่บเลย ผู้ไทยห้องเนียว
ก็นั่งแล้วละมัก โอ้ยเราก็สิว่า